สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริตตา สีลารัตน์นะคะ เป็นผู้จัดทำโครงงานในหัวข้อเรื่อง โครงงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ค่ะ ค่ะสำหรับบทที่1นะคะที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันนะคะบุหรี่คือสิ่งเสพติดที่เป็นจุดเริ่มต้นของยาเสพติดร้ายแรงนะคะ และเป็นการชักชวนให้นักเรียนก้าวสู่พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็นักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงหลายๆอย่างนะคะ ได้แก่ใช้ยาเสพติดอื่นที่ไม่ใช่บุหรี่มากกว่าเยาวชนปกตินะคะ รวมทั้งดื่มเหล้าแล้วก็เที่ยวกลางคืนค่ะ โรงเรียนพลเมืองประชารัฐ ดร.ก่อสวัสดิ์พานิชอนุสรณ์จึงได้เห็นว่าความสำคัญของการลดจำนวนนักเรียนที่ติดบุหรี่นะคะ จึงมีความสนใจที่จะศึกษาและทำโครงงานเรื่องโรงเรียนปลอดบุหรี่ค่ะ ซึ่งพบว่านักเรียนใช้เวลาว่างไปกับการสูบบุหรี่ค่ะ มากกว่าการทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะก็คือ 1. เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนพลเมืองประชารัฐ ดร.ก่อสวัสดิ์พานิชอนุสรณ์ได้ตระหนักถึงพิษภัยและโทษของบุหรี่ค่ะ 2. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ และก็ทำกิจกรรมตามความสนใจของตนเองห่างไกลยาเสพติดค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะก็คือนักเรียนโรงเรียนพลเมืองประชารัฐ ดร.ก่อสวัสดิ์พานิชอนุสรณ์ชั้นมัธยมศึกษาตั้งปีที่1ถึง6จำนวน200คนค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะก็คือนักเรียนโรงเรียนพลเมืองประชารัฐ ดร.ก่อสวัสดิ์พานิชอนุสรณ์หมายถึงผู้ที่เรียนตั้งแต่มัธยมศึกษาตอนต้นถึงตอนปลายค่ะ บุหรี่หมายถึงยาสูบที่ใช้ใบตองหรือกระดาษเป็นมวน ม้วนใบยาตากแห้งที่หั่นเป็นฝอย ยาเสพติดหมายถึงยาหรือสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆที่อาจเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติหรือจากวัตถุสังเคราะห์เมื่อเก็บอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดพิษเรื้อรังมีผลเสียต่อร่างกายค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือ 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่และ 2. นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจค่ะ บทที่2นะคะเอกสารที่เกี่ยวข้องก็จะมีความหมายของยาเสพติด ความหมายของบุหรี่ พิษภัยของบุหรี่ โทษของบุหรี่ สารเคมีในบุหรี่ การรณรงค์ต่อต้านการสูบบุหรี่ และวิธีการป้องกันค่ะ ค่ะความหมายของยาเสพติดนะคะ ยาหรือสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายก็จะติด แล้วถ้าเสพต่อเนื่องก็จะเกิดพิษเรื้อรัง มีผลเสียต่อร่างกายและจิตใจค่ะ ความหมายของบุหรี่นะคะ คือยาสูบหรือ กระดาษที่เป็น ใบตองมวนใบยาตากแห้งที่หั่นเป็นฝอยค่ะ พิษภัยของบุหรี่นะคะ บุหรี่มีพิษร้ายแรงค่ะ ส่งผลเสียมากมาย เช่นทำลายทั้งสุขภาพและจิตใจค่ะ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดที่เป็นภัยต่อสังคมค่ะ โทษต่อผู้คนรอบข้างนะคะ ก็คือเสี่ยงต่อการเป็นหอบหืดเนื่องจากควันของบุหรี่ค่ะทำลายสุขภาพในทารก ค่ะ และก็หญิงที่ตั้งครรภ์หรือเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดค่ะ สารเคมีในบุหรี่นะคะ ก็จะมีนิโคติน ทาร์ คาร์บอนมอนอกไซด์ แอมโมเนีย ไซยาไนด์ และฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ 1. อย่าทดลองสูบหรือเชื่อคำโฆษณา เพราะถ้าลองแล้วอาจจะทำให้เราติดได้นะคะ 2. อย่าคิดว่าการสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่โก้ ควันบุหรี่จากกลิ่นบุหรี่ จะทำให้ผู้อื่นรำคาญและรังเกียจค่ะ 3. อย่าใช้การสูบบุหรี่เป็นเครื่องผ่อนคลายหรือแก้เหงา ควรใช้วิธีอื่นนะคะ เช่นทำกิจกรรมตามที่ตนเองสนใจค่ะ 4. สำหรับผู้ที่ติดแล้วควรพยายามเลิกนะคะ โดยอาศัยกำลังใจที่เข้มแข็งหรือปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อการสูบบุหรี่ค่ะ 5. ถ้ายังไม่สามารถเลิกได้นะคะ ให้ สอบถามผู้ที่ มีความรู้นะคะ หรือพยายามสูบให้อย่าเหลือถึงก้นบุหรี่จนสั้นค่ะ บทที่ 3 นะคะ วิธีการดำเนินการนะคะ ก็จะ ดำเนินการตามหัวข้อดังนี้นะคะ 1. กลุ่มเป้าหมายค่ะ 2. เครื่องมือที่ใช้ในการทำโครงงาน แล้วก็วิธีการค่ะ เครื่องมือนะคะเราก็จะใช้แบบสอบถามนะคะ สอบถามนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนชายจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6นะคะ ที่มีความเสี่ยงต่อการสูบบุหรี่ค่ะ วิธีการดำเนินการนะคะเราก็จะประชุมชี้แจงแบ่งให้สมาชิกทุกคนในห้องเรียนนะคะ นำข้อมูลไปเผยแผ่ให้ผู้ที่สูบบุหรี่นะคะ และแบ่งกลุ่มสมาชิกในห้องเรียนทำกิจกรรมตามที่ตนเองสนใจค่ะ บทที่ 4 นะคะ ผลการทดลองและอภิปรายผล จากผู้จัดทำนะคะ ได้ทำแบบสอบถามแล้วนะคะ ก็จะได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ มีผู้สูบบุหรี่ 4 คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 12 คนค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 15 คนค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 3 คนค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 5 คนค่ะ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ไม่มีผู้สูบบุหรี่นะคะ ค่ะ บทสรุปของเรานะคะ บทที่ 5 คือสรุปผลการทดลองและข้อเสนอแนะนะคะ สรุปผลการทดลองก็จะสรุปได้ว่า พบว่านักเรียนชายโรงเรียนพลเมืองประชารัฐนะคะ มีผู้สูบบุหรี่จำนวนมาก เกิดจากมีความรู้เรื่องโทษของบุหรี่น้อยนะคะ และอาจอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีมากนัก ข้อเสนอแนะนะคะ คือนักเรียนชายโรงเรียนพลเมืองประชารัฐอาจมีความรู้เรื่องโทษของบุหรี่น้อยมาก เพราะนักเรียนพวกนั้นอาจอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเราจึงต้องมีการจัดทำใบความรู้ให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ ค่ะดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ